วันนี้นัตตี้เอารุ่น เอ็กซ์ แอล เอส มาให้ได้รับชมกันอีกแล้วค่ะ พร้อมกับชุดแต่งหน้า VICTOR ล้อออฟโรดขอบ ยี่สิบ และ roll bar เหล็กค่ะ เดี๋ยวนัตตี้จะพาไปดูนะว่าคันนี้แต่งได้หล่อขนาดไหนซื้อรถกับนัตตี้นะคะ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนเงินจองและเงินดาวน์โอนเข้าบัญชีบริษัท และที่สำคัญค่ะ ลูกค้าเลือกชุดแต่งเองได้นะ อยากได้แบบไหนบอกนัตตี้ได้เลยค่ะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส ราคาปัจจุบันนะคะจะอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ชุดแต่งที่ลูกค้าเห็นตัวนี้จะเป็นชุดแต่ง VICTOR นะคะ กระจังหน้าตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าแลนดอน ตัวงานมาเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยค่ะ พร้อมกับฟอนต์ฟอร์ดที่เขาติดสติกเกอร์คาดสีให้ ตัดด้วยสีแดงและสีน้ำเงินทำให้กระจังหน้าของลูกค้าดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนั่นเอง มีไฟ แอล อี ดี ให้ด้วยค่ะ สามจุดเลย ไฟตัวนี้ลูกค้าเลือกมาเป็นสีส้มออกเหลืองนะ อะคริลิก Ranger ทางด้านบนค่ะ ติดตั้งเพิ่มเติมให้ด้วยเป็นอะคริลิกตัวนูนนะ กระจังหน้าแลนดอนเขาจะมีสัญลักษณ์ทางด้านข้างด้วยค่ะ เป็นไฟ แอล อี ดี รูปตัว C สีขาวสวยๆให้แบบนี้ สเกิร์ตกันชนทางด้านหน้าเป็นชุดแต่งของ VICTOR ค่ะ คันนี้ลูกค้าให้ทำเป็นสีดำเงาทั้งชิ้นเลย เพราะว่าตัวรถของลูกค้าเป็นสีดำเงานะคะ ก็เลยทำตัวสเกิร์ตกันชนหน้าเป็นสีดำเงาด้วย ลูกค้าอยากได้สเกิร์ตกันชนหน้าเป็นสีดำด้าน นะคะ แล้วชายเป็นสีเทา อันนี้บอกนัตตี้ได้เหมือนกันลูกค้าเลื่อนดูรีวิวได้เลยค่ะ ในส่วนของตัวชุดแต่ง VICTOR เนี่ยทำสีได้นะ ไฟหน้าของรุ่นนี้เป็นไฟหน้า แอล อี ดี สีขาวมาพร้อมกับตัวไฟ C-cam ค่ะ ที่เป็น แอล อี ดี สีขาวมาให้ด้วยเลย ติดตั้งเป็นครอบไฟหน้าสีดำด้านให้ด้วยค่ะ ทางด้านข้างค่ะ คิ้วล้อชุดแต่งของ VICTOR ตัวงานมา เป็นสีดำด้าน ขนาดจะอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหก นิ้วเลยนะคะ คิ้วล้อของ VICTOR นะ ใหญ่กำลังสวยกำลังพอดีค่ะ ช่วงล่างคันนี้เดิมๆไม่ได้จัดทรงยกสูงนะ แต่นัตตี้เปลี่ยนให้เป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ ที่มาพร้อมกับค่ะ ยาง all terrain เลย สองเจ็ดห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ ตัวลายล้อแม็กเนี่ยนัตตี้มีให้เลือกเยอะนะ ลูกค้าเลือกได้เลยค่ะ ชอบแบบไหน ลายไหนที่ลูกค้าคิดว่าหล่อ เลือกลายนั้นได้เลยนะ นัตตี้จะส่งให้เลือกค่ะ หลักๆเลยนะ จะส่งให้เลือกก่อนที่จะทำการสั่งแต่งรถนะ เพราะว่า เขาก็จะมีลายอัปเดตใหม่ๆมาให้สำหรับทางร้านนะคะนัตตี้ก็จะส่งให้ลูกค้าเลือกเลย มันจะมีทั้ง Oasis ทั้ง เอ เอ นะคะ ลูกค้าเลือกได้นะ ยาง all terrain ข้อดีก็คือวิ่งทางเรียบเสียงจะไม่ดังนะคะ และยังวิ่งทางลุยได้อีกด้วยลูกค้าไม่ต้องกังวลนะ ถ้าหลายๆท่านที่ถามนัตตี้มาค่ะ ยางอยากได้ยาง เอ็ม ที แต่ไม่อยากได้วิ่งทางเรียบเสียงดังอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องเป็นตัวยาง เอ ที แต่ลูกค้าก็กังวลว่าจะไปทางลุยได้ไหม เอ ที ก็คือยางออฟโรดค่ะ ยาง all terrain วิ่งทางลุยได้เหมือนกันเลยค่ะ การเกาะถนนจะดีกว่าตัวยาง เอ็ม ที ด้วยนะ กระจกมองข้างขนาดใหญ่มาพร้อมกับไฟเลี้ยวค่ะ ที่เห็นเด่นชัดแบบนี้เลยนะ ฟิล์มกรองแสงเซรามิกติดตั้งให้ด้วยค่ะ ลูกค้าเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มเองได้ค่ะ สี่สิบ หกสิบ หรือ แปดสิบ คิ้วกันสาดติดตั้งให้ด้วย เอามือลูบทางด้านในได้เลยค่ะ ถ้ามีโลโก้ฟอร์ดตัวนูนของแท้จากศูนย์ค่ะนัตตี้ติดของแท้ให้อยู่แล้วนะ ถ้าเป็นตัวคิ้วกันสาดราวหลังคาทางด้านบนสีดำด้านค่ะ ตัวนี้ลูกค้าไม่สามารถที่จะไปยืนโหนได้นะ ติดตั้งเพื่อเพิ่มความเท่ของตัวรถเท่านั้น เบ้ารองมือเปิดค่ะ รวมไปถึงข้อฝาถังน้ำมันช่วยในเรื่องของการกันรอยขีดข่วนค่ะ บันไดทางด้านข้างรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส มีมาให้แล้วค่ะ ขนาดใหญ่สีดำด้านแบบนี้เลย roll bar เหล็กของ Outlander นัตตี้จะเรียกว่า roll bar เหล็ก Outlander แบบแขนยาว เพราะเขามีท่อยาวมาแบบนี้ค่ะ เวลาลูกค้าขนของบรรทุกของสามารถผูกรัดใช้งานกับเขาได้เลยนะ และเขายังมีไฟเบรกดวงที่สามมาให้ด้วยค่ะ ลายสติกเกอร์คันนี้ลูกค้าเลือกติดแค่ประมาณนี้นะกำลังสวยเลยค่ะนัตตี้จะเรียกว่าลายเล็บข่วนนะคะ แล้วก็มีคำว่า Ranger ไฟท้าย Full แอล อี ดี ค่ะ เปลี่ยนให้ด้วยติดตั้งให้เลยรวมไปถึงครอบไฟท้ายสีดำด้าน ครอบฝาปิดกระบะท้าย Ford แบบเว้าโลโก้ตัวงานมาเป็นสีดำด้าน แต่ทำฟอนต์ฟอร์ดให้เป็นสีดำเงาเพื่อให้ตัดกับตัวงานหน่อยเนาะจะได้ดูแบบสวยมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็เข้ากับสีรถของลูกค้าด้วย อะคริลิก Ranger ตัวนูนค่ะ ติดตั้งให้ด้วยที่ ฝาปิดกระบะท้าย และกันชนท้ายค่ะ เปลี่ยนให้ด้วยเลยตัวนี้เป็นกันชนท้ายเหล็กที่มีห่วงแดงลากจูงมาให้ด้วยนะคะ การใช้งานลากจูงใช้งานได้จริงค่ะ เพราะว่าการติดตั้งของตัวกันชนทางร้านเขาจะติดตั้งเข้าไปกับแชสซีของตัวรถ และยังมีไฟถอยค่ะ นี่เลย ไฟถอยเป็นไฟ แอล อี ดี สีขาว มีประโยชน์นะเวลาลูกค้าจอดรถในที่มืดค่ะ ใส่เกียร์ถอยหลัง ตัวกล้องที่อยู่กับโลโก้จะขึ้นที่หน้าจอของตัวรถ พร้อมกับใส่เกียร์ถอยหลังที่ไฟถอยหลังกับกันชนท้ายเนี่ยค่ะ ขึ้นด้วยทำให้เห็นทางด้านท้ายได้อย่างชัดเจนเลยจอดรถไม่ว่าจะมืดขนาดไหนนะคะ เห็นได้เห็นแน่นอนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสไตล์การแต่งของเจ้าคันนี้ ชอบแบบนี้หรือชอบแบบไหนบอกนัตตี้ได้เลยนะ เดี๋ยวนัตตี้พาดูทางด้านในกันต่ออีกสักนิดหนึ่งค่ะ พวงมาลัยนะคะจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ หน้าปัดจะเป็นหน้าปัดจะแสดงผลการใช้งานตัวรถของเราทั้งหมดเลย หน้าจอโซนกลางขนาด สิบ นิ้วเชื่อมต่อได้ทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สาย ภายในก็เป็นประมาณนี้เลย ถ้าตัวนี้นะคะจะเป็น เอ็กซ์ แอล เอส สองพันยี่สิบสี่ ก็จะยังเป็นเบาะผ้ามาจากโรงงานแต่นัตตี้เปลี่ยนเบาะหนังให้ แต่ณปัจจุบันนี้เป็น เอ็กซ์ แอล เอส สองพันยี่สิบห้า ราคา เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ที่มีเบาะหนังมาจากโรงงานให้แล้วค่ะ สีที่ลูกค้า สามารถเลือกได้ของตัวรถเนี่ยก็มีทั้งสีดำ สีขาว สีบรอนซ์เงิน สีเทาดำเลือกได้เลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้ฟอร์ดสีน้ำเงิน สีแดง อะไรพวกนี้สีส้มค่ะจะไม่มีไม่ได้ผลิตแล้วนะคะ ถ้ายังไงนะคะ อยากได้แบบไหนนะคะ ทักหานัตตี้ได้เลยช่องทางการติดต่อจะอยู่ทางด้านล่างนี้ค่ะ ถ้าเร่งด่วนนะคะ ยกหูกริ๊งกลางโทรหานัตตี้ได้เลย หรือว่าจะทิ้งนะคะ รายละเอียดไว้ที่ช่องทางไลน์เพื่อสอบถามนะคะแคมเปญโปรโมชั่นกับนัตตี้ได้เลย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำรีวิวต่อๆไปให้กับนัตตี้ด้วยนะคะ อย่าเพิ่งจองรถกับใครนะคะ ถ้ายังไม่ได้คุยกับนัตตี้ซื้อรถออนไลน์กับนัตตี้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนเงินจองและเงินดาวน์โอนเข้าบัญชีบริษัทค่ะ สวัสดีค่ะ